สวัสดีครับ Suan Sommung Channel นะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาหอยขมกันนะครับ เดี๋ยวว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปลุ้นกันเลยนะครับ เชิญเลยครับ โอ้ครับนี่อยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่คือในบ่อธรรมชาตินะครับ นี่ก็ FC ก็เราคนเดิมนะครับ โอ้มันอยู่ต่างเพศนะตามทอบเลยก็มีนะ
รู้เขาเต้นโกเบ้
โอ้ลูกหามามนะครับ นี่ทุ่งเดี๋ยวใจทุ่งเราเอาเนี่ย กับเราได้เราเก็บใจทุ่งเลยนะครับ มัน เนี่ยเราก็เล่เลยนะ กับนี้มันอยู่ตามธรรมชาตินะครับ เนี่ยใจเห็นว่ามันจะอยู่ตามกิ่งไม้เลยก็มีถั่ว
ไม่กิ่งมากิ่งเปียกเอาเด้
กับเนี่ยใจเห็นว่ากับนี้มันจะอยู่กับตามใบนี้นะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราก็พาไปคัดเราลูกกับนี้ใจเห็นว่าอยู่หลายลูกเลยนะครับ
ไม่รู้กิ่งไม้กิ่งเปียกต่อเนี่ย
อย่าให้พลัดเลยเปรี้ยว พลัดแต่เปียกเลย ก็ลูกจัดว่าโตอยู่นะครับ อยู่ต่างหูจริงไหมเรายกรถไหมวะ
มันกลับไปจ้างไง มันปลดเพื่อน
กับเนี่ยใจเห็นว่าอยู่ตามไม้นะครับพอเราไปช่วยจึงมันล้นเลย เราช่วยได้ไหมว่าเราช่วยได้ไหมวะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
นี่ฮะไม่เราลองอะไรที่พลังเราช่วยจริงนี่
ไม่ขึ้น
ฮะไม่ขึ้นแม่นี่ ไม่แน่นะพลัง
โอ้มันติดคูณ
กับเนี่ยได้ก็ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะ
นี่ตัวปะเนียน มันยังไม่เคยนะครับนี่มันยังไม่วางไข่ก่อน เนี่ยเราสังเกตกับปากมันจะ
ไม่รู้เสียเขาต่อด้วย
มัน หอยขมโดยธรรมชาตินะครับ โอ้ยใจหน่วยอยู่หลายลูกเนื้อนะครับ นี่เอาไม้ลักไปปักธรรมดา มีทายถ้วยนะเอาไว้นั่นเอาตอน
ไม่ ปากเปล่านี่
ต่างเปล่านี่ก็ได้ต่างเปล่าเคี้ยว
ต่างเปล่าเกี้ยวไม่
ต่างเปล่าเคี้ยวก็ได้ใบหลอกก็ได้กับมาเจ
เป็นไม้
เนี่ยก็ได้หลายลูกเลยนะครับนี่เราก็ไปแค่แป๊บเดียวนี่ กับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันอยู่ตามในซาธรรมชาตินะครับนี่อยู่ธรรมชาติ แต่ว่านี่ก็จัดว่ามันเป็นพื้นที่ที่ว่าเราปลุกนะครับเราว่า ไอ้บริเวณข้างๆนี่มันเป็นน้ำกร่อยนะครับแต่ถ้าลูกนี้ลูกไม่กว้าง แต่มันก็เป็นน้ำจืดนะครับ เนี่ยกับใจหน่วยอยู่ตามไม้
เนี่ยลูกดอกอยู่กลาง
ผมดูเลย
มีทุกอย่างกับปลาช้อนก็มี บ่อก็ไม่กว้างนะครับซาก็ไม่กว้าง กับเนี่ยแป๊บเดียวเลยครับได้ กับนี่ ผมก็ให้เพื่อนเลยก็นะครับนี่ถ้าว่าปากมันทำมือ กับทับนะครับนี่คือว่ามันพร้อมที่จะ วางไข่เลยนะครับนี่ตอนนี้เป็นลูกเป็นไข่เล็กๆอยู่ข้างในนะครับตอนนี้ มันทำมือเลยนะครับ
นี่พูดถึงสาราเปียกันถามเยอะ
ไอ้นี่ยังไม่วางนะครับไอ้นี่ตัวแบบนี้ กลับมาให้เปิดเผยสังเกตเลยนะครับ เนี่ยเปิดเผยสังเกตเลยในลายตัดของอ้อยคุ้มนะครับ ที่พ่อมาที่บ้านเปิดเผยเลยเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ มันรองเส้นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยคือถ้าเป็นรองบันเนียนคืออ้อยคุ้มนะครับเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าว่าเป็นอ้อยข้าวนี่ก็บ่อนี้ จะเป็นอ้อยคุ้มล้วนๆนะครับไม่ปนอ้อยข้าว กับนี้ตัวย่างกินลูกนี้นะครับนี่ไม่เกินอาทิตย์กับนี่ก็วางไข่เลยนะครับ เนี่ยเปิดเผยใจเห็นว่าตับของมันนี่เสมอนะครับ กับนี้ก็
นี่ก็เหมือนโยมเปียกันขัน
เอฟซียอมเปียกแล้วลูก ลึกไหม
ลึก
โอ้
ต่าง
นั่นเลยที่ไม้ยังมีเลยนั่นที่ไม้ที่ว่าจะบงกล้ามอยู่ นั่นเลยยังลอยอยู่เลย โอ้ไม่โกหลวงไหม
แล้วมันหยอมเปียกกันได้
ไปปานุก็ได้นะเอาเตีย เก็บเตียให้เราไม่ต้องไปยุ่งยาก ในหมู่บ้านของผมนะครับมันไม่ใช่ว่า หากินหายนะครับเพราะผมบอกแล้วว่าพื้นที่น้ำกร่อยนะครับ มันอยู่แก่คลองกับออกทะเลนะครับน้ำปลอมจากทะเล แต่นี่มันก็มีเป็นบางบ่อนะครับที่เขาเก็บน้ำจืดไว้อยู่นะครับ เนี่ยกับใจหนัวมันอยู่ตามไม้ เนี่ยกับนี่อยู่จังอยู่ตามริมนิ่งก็ยังอยู่เลย โอ้โหครับนี่ครับดู ครับนี่คืออ้อยธรรมชาตินะครับ ครับเนี่ยผมก็เก็บไปกันนะครับช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ เมียไม่ดังแรง เนี่ยกับเนี่ยอ้อยข้าวกับอ้อยข้าวอ้อยข้าวมันก็ปนอยู่กันนะครับ เนี่ยอ้อยข้าวมันจะอยู่เรียวๆนะครับ รวมด้วยช่วยกันนะครับ โอ้นี่ใจหนัวมากเลยนะครับ โอ้จะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะครับ โอ้ใจเงินอยู่เต็มหมดเลยนะครับ เนี่ยว่าข้าวมันมีอยู่มั้งแต่ว่า ก็ไม่มากเท่าใด เนี่ยเก็บหมดเลย เก็บหมดเลยเพราะว่าผม
เอาไปปล่อยเนาะ
พา ไปปล่อยธรรมชาติแล้วครับ เอาไปปล่อยกันขยายพันธุ์ ส่งมาให้เราก็ได้นะวะ นี่ลูกก็เยอะโอ้โหลูกคัด เนี่ยครับไม่กี่วันนี่ครับเนี่ยลูกปลานิลจะวางไข่เลยนะครับเนี่ยมันจะอยู่ทับทมือกับปากเลยนะครับ แบบนี้ อย่าเห็นว่าอยู่ตามไม้กับอยู่ตัว เนี่ยก็ไปอยู่ในรูนี่เลย เดี๋ยวเราพาไปต้นในตามหมู่บ้าน ลูกเล็กๆ โอ้ยลูกโตลูกโต
นี่อันนี้ มันเบ็ด
ว่าไอ้ดูอยู่เป็นก้อนเลยอยู่เป็นก้อนเลยนะ กันแต่ยานมันรู้เลยพอว่าเราทุกจุ่มพลัดบล็อก
ตัดเรียบร้อยอย่างนี้
พอเราช่วยถึงพลัดเลย ไม่ใช่กินได้หายนะครับโอ้ยก็มันทุกวัน อย่าไปประมาทกับหลอนนกปากห้างมันหมางนะครับแต่นี่นกปากห้างมันไม่เลย เขาเรียกนกปากห้าง
เตือนเลย
อยู่นั่นแหละกับใจว่าอยู่ตามต่างป้ามก็อยู่ กับนี่ตามต่างป้าม เนี่ยจะขึ้นมาเลยนะครับเห็นเลย กับนี้เราใช้เวลาเพียง5 นาทีนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ กับนี่ก็คือลักษณะของหอยขมนะครับ จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ จากสวน สมมุ่ง Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ผมด้วยนะครับผมจะมีงานทางด้านเกษตรประมงมาให้เพื่อนๆดูกันแล้วนะครับ ขอให้พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ